กสทช.ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงนาม เอ็ม โอ ยู ปราบปรามคดีหมิ่นสถาบัน ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการป้องกันอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ การรักษาความมั่นคงภายในประเทศ โดยมีนายฐากร ตันทสิทธิ์ เลขาธิการกสทช.และพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมลงนามทั้งนี้ผลจากการลงนามความร่วมมือจะนำไปสู่การป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดที่เกิดจากเทคโนโลยี ซึ่งเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำในขณะนี้คือ การขอความร่วมมือผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่นำข้อมูลพิกัดของโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ถูกนำไปใช้ก่อเหตุความไม่สงบ ส่งให้สตช.โดยตรง พร้อมฝากเตือนประชาชนให้หยุดกระทำความผิดหมิ่นสถาบัน หากตรวจสอบพบ กสทช.จะนำข้อมูลการกระทำผิดส่งไปให้สตช.ดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทันที